สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นพลังงานไพ่คู่บุญนะคะเป็นการอ่านดวงภาพรวมนะคะค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานไพ่คู่บุญ จะอ่านเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างในปักนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันนะคะ อาจจะบอกถึงความเหนื่อยยากความลำบากการแบกรับภาระความรับผิดชอบความ อดทนนะคะความมุ่งมั่นความมุมานะพยายามนะคะสำหรับไพ่ใบนี้อย่ามองว่าเป็นไพ่เสียนะคะคุณต้องดูที่ไพ่ขยายใบถัดไปก่อนนะถ้าไพ่ดีโอเคเลยโอเคเลยค่ะไพ่บอกว่า อ่าความสำเร็จนะคะไพ่นั่งบัลลังก์นะคะไพ่อาจจะเขียนว่าข้อความว่าผู้ชายดุ แต่ความหมายคือนะคะถือดาบ คล้ายๆไพ่ราชาดาบนั่นแหละค่ะไม่ต่างกันนะคะไพ่ใบนี้ นั่งบัลลังก์ถือดาบนะคะมันแปลว่าคุณมีอำนาจบารมีมีความสำเร็จในสิ่งที่เนี่ยค่ะคุณกระทำลงไปอ่างานนั้นอ่ะคุณทุ่มเทมันเต็มที่ความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้นและอยู่ในตำแหน่งการเงินหมายเลขสี่หนึ่งหมายเลขประจำตัวสามเจ็ดเนาะหมายเลขตำแหน่งการเงินสี่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการหาเงินหารายได้ เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะของคุณได้นำมาซึ่งความสำเร็จนั่นเองนะคะในตำแหน่งถัดไปการติดต่อคอนแทคงาน ได้ไพ่พื้นที่โบราณนะคะท่านอาจจะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่นะ และไพ่ใบนี้ ถ้าท่านทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณวัตถุมงคลสังฆภัณฑ์หรืออาชีพดูดวงก็ได้นะ โอ้อันนี้ปังมากเลยแต่อาชีพอื่นๆก็ปังนะคะอ่าเพราะว่าพื้นที่โบราณเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับท่านนะ เวลาท่านไป คอนแทค งานติดต่อนะคะสาชาคือการสื่อสารการ ประสานงานนะคะ คำว่าเก่าแก่ หรือโบราณเขาเรียกว่า ของล้ำค่าหรือท่านน่ะ ได้เก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์น่ะ จนเหมือนกับความรู้นั้นน่ะมันอยู่ในตัวท่านน่ะ เมื่อเจอปัญหาอะไรก็ตาม นะคะชาวราศีกันสามารถที่ดึงศักยภาพของตัวเองอ่ะ ออกมาได้และทำมันสำเร็จนั่นเองนั่นคือความหมายนะคะ พลังงานใบถัดไปในตำแหน่ง พันธุนะคะพันธุแปลว่าบ้าน Family ครอบครัวหรือแปลว่าพ่อแม่ก็ได้นะคะความมั่นคงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พลังงานไพ่ตำแหน่งนี้โอ้โหเห็นไหมคะความสุขเลยค่ะหมายเลขสามห้าคู่สมพล นะในตำแหน่งพันธุครอบครัว Family มีความสุขค่ะ ศึกษาหาความสุขชัดเจนเลยค่ะความสุขนะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารค่ะได้ไพ่บอกว่าชัยชนะค่ะ หนึ่งนะคะคำว่าบุตตะถ้าท่านมีลูกก็หมายถึงลูกลูกหลานบริวารนำชื่อเสียงนำความสำเร็จ มาให้คุณ หรือคุณมีผู้ใต้บังคับบัญชามีลูกน้องเขาก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถ ในเมื่อคุณได้ลูกน้องดีงานคุณก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะเรามีลูกน้องดีนั่นเองและยังหมายถึงการลงทุน การที่ท่านคิดจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ชูดาบที่ปลายดาบมีมงกุฎสวมอยู่ และไพ่หมายเลขสี่สี่ในตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วยนะชัยชนะ ก็แปลว่าท่านลงทุนในสิ่งที่ท่านมีเป้าหมายที่จะทำ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งอริปัญหาอุปสรรค ผ่านค่ะ ไพ่บอกร่มเย็นเป็นสุขหมายเลขสิบหกคู่ สมพลค่ะ และตำแหน่งศัตรูก็แสดงว่าเราไม่มีศัตรูตำแหน่งปัญหาอริปัญหาอุปสรรคแปลว่าคุณก้าวข้ามได้นะคะต่อไปในตำแหน่งคู่ครองโอ้โหไพ่บอก ต่อเนื่องยาวนานหมายเลขสามแปดคู่ ธาตุลมค่ะเป็นนาคนะนาคเกี้ยวค่ะ เกี้ยวกันขดเป็นเลขแปด infinity ก็ต้องแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กัน นะคะคู่กันแบบตลอดไปด้วยนะ infinity นะคะไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนคุณก็เป็นคู่กันกับเขาคนนี้แหละ นะคะต่อไป ในตำแหน่งสุขภาพโอ้ขึ้นพระพิฆเนศอืม แต่แอบแปลกใจห้าเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดห้าเนาะ ขอพรกับพระพิฆเนศได้สุขภาพท่านแข็งแรงนะคะ ในตำแหน่งสุภะคุณมีเทวดาประจำตัวค่ะ เจ็ดสี่ค่ะ คุณขอพรกับเทวดาที่ประจำตัวคุณคุณเป็นคนมีเซนส์คุณต้องรู้อะไรแปลกๆนะ และเป็นตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่เป็นตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีแบ็คที่ดีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวหรือองค์พระพิฆเนศหรือพญานาคได้ ท้าวเวสสุวรรณด้วยที่อาจารย์มองเห็นนะแม้กระทั่งลุกขเทวดาเห็นไหมคะ อ่าต้นโพแล้วมีรูปเทวดา ในตำแหน่งการงานพื้นที่แห่งอำนาจความมั่นคงค่ะ ท่านจะอยู่ทำงานที่ตรงนี้แบบได้รับแบบ การเคารพการยกย่องการให้เกียรติมีอำนาจ มีความภาคภูมิใจ มีคนเชื่อถือศรัทธาโอ้โหขอให้มีแค่สิ่งนี้แหละคนเราก็ทำงานมีความสุขแล้วนะคะหรือท่านเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจท่านก็ได้รับความนิยมค่ะ ตำแหน่งลาภะได้หมายเลขสองเก้าไพ่ขึ้นปลอดภัยหรือขวดวัคซีน ปลอดภัยทุกด้านค่ะโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายแน่นอนโอ้โหตำแหน่งสรุปนะคะ รางวัลชีวิตถ้วยทองคำค่ะ เป็นรูป เอ่อนาคก็ได้สิงโตก็ได้แล้วแต่มองเป็นอะไรนะคะ มังกรก็ได้ ห้าสามคู่สมพลรางวัลชีวิตท่านจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตปักนี้ค่ะชาวราศีกัน อืมนะคะเลขท่านสวยมากเนาะ สองเก้าห้าสามสี่สี่อืมอาจารย์เห็นตัวเลขก็สวยเนาะห้าเจ็ด สี่หนึ่ง สามแปดโอ้ก็หลายตัวนะที่อาจารย์พูดพูดมาทั้งหมดแล้วแต่ใครชอบนะคะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักกันนะคะคนมีคู่ก่อนนะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ค่ะ ไพ่บอกเรื่องราว ของท่านว่าอย่างไรบ้างชาวกันนะคะคนมีคู่คนมีคู่จะแต่งงานไม่แต่งงานก็ มีคนรักตกลงปลงใจเป็นคนรักก็ถือว่ามีคู่นะคะยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ถือว่ามีคู่แต่อาจจะมีสถานะไม่ชัดเจนมีปัญหานะคะถึงเข้ามาฟังคลิปนะคะเพื่อเป็นไกด์ไลน์ อาจจะตรงหรือไม่ตรง กับบางท่านก็ได้นะคะแต่ถ้าใครตรงนะคะอาจารย์มองว่าก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์ได้นะ โอเคพลังงานไพ่ประจำตัวท่านขึ้นมาเป็น เจ็ดดาบค่ะชาวกัน เจ็ดดาบเนี่ยอาจารย์ว่าท่านไม่โดนใครหลอกง่ายๆหรอกท่านฉลาดเอาตัวรอดเก่ง เชื่อมั่นตัวเอง อ่าอะไรก็ตามที่ทำอ่ะ ท่านจะไม่ยอมรับว่าท่าน ผิดง่ายๆนะจนกว่าใครจะต้องมาหักล้างได้จริงๆว่าท่านเป็นคนผิดนะไพ่ใบนี้ ท่านจะค่อนข้างเชื่อในความคิดการกระทำของตัวเองมากๆเนี่ยโอ้โหเห็นไหมหาเงินเก่งฉลาด มีแต่คนนับหน้าถือตามีแต่คน แบบให้เกียรติท่านน่ะ หาเงินเก่งบอกเลยปักนี้หาเงินเก่งเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ อัศวินดาบมีความมุ่งมั่นมีความแบบบ้าพลังก็ได้ <laughs> บอกเลยบ้าพลังบ้าหาเงินก็ได้คือคนเราบ้าหาเงินดีกว่าทำอย่างอื่นอาจารย์บอกเลยการมีพลังมี passion ในการทำมาหากินเนี่ยมันจะมีความสุขนะอาจารย์บอกเลยคนเราโอ้โห เงินไหลมาเทมามันก็มีความสุขเนาะแล้วเราก็ขยันที่จะหานะเพราะเรามีความรู้ความสามารถไง นะ ไพ่ขึ้น ราชินีไม้พลังอีกละพลังงานธาตุไฟไฟกับลมกระพือโหมเลย นั่งบัลลังก์นะถ้าผู้หญิงนั่งบัลลังก์ เหมือนจะมีรูปเสือนะเป็นบริวาร อืม ถือคทา อำนาจบารมี ท่านมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆห้าเหรียญ แต่เชื่อไหมลึกๆเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารคนเนาะ ขี้สงสารใจอ่อนนะนี่ใครบีบน้ำหูน้ำตาหน่อยเนี่ยโอ้โหช่วยเขาบนหมดตัวหรือเปล่าเนี่ย ระวังหน่อยนะถึงจะบอกว่าฉลาดแต่ก็ <laughs> อาจจะ เสียรู้เขาเพราะใจอ่อนนะเตือนไว้หน่อยอ่านะคะอ่ะถ้าแปลความรักนะคะอาจารย์อ่านตามหน้าไพ่เฉยนะที่จริงอะไพ่มันอ่านสนุกนะถ้ามีเวลาอาจารย์ก็อยากจะสอนไพ่แต่ไม่มีเวลาช่วงนี้นะคะต้องรอหลานโตก่อนค่อยว่ากันเนาะ โอเค อ่า พลังงานไพ่เนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ย น่าจะมีประเด็น ตอนนี้ความสัมพันธ์น่ะจะเหมือนกับ ถอยห่างกันออกไปละ ห่างเหิน อืม แบบ ท่านก็ เหมือนไม่เข้าใจอะไรเกิดขึ้น ทำไมอยู่ๆก็นิ่งเงียบ อืมทักไปก็ไม่ตอบ อ่าส่งไลน์ไปอ่านก็ไม่ตอบอะไรประมาณนั้นอยู่นะคะจนท่านมีความรู้สึกแบบเริ่มมีอารมณ์ขุ่นมัว <laughs> ขุ่นมัวเริ่มไม่พอใจละบางครั้งก็จะมีความรู้รู้สึกได้แหละว่าเออ ถ้าคิดว่าฉันไม่ดีพอไปเถอะ มีนะอารมณ์แบบนั้นเพราะท่านเป็นเจ็ดดาบอ่ะราชินีไม้อ่ะท่านก็บอกเออไปเหอะจะไปไหนก็ไปท่านก็อาจจะมีความคิดแบบนั้น ไม่ง้อ นะ action ไม่ง้ออยากไปก็ไป อืมนะคะคือท่านไม่ง้อแหละบอกเลยพลังงานได้เหมือนไม่เข้าใจกันนะอ่ะถ้างั้นมาดูเขาหน่อย เขาเป็นยังไงอ่ะ มาดูเขานะเขาเป็นยังไง พลังงานเขาอ่ะ อยากขอโทษอยากปรับความเข้าใจ อาจจะถือช่อกุหลาบช่อดอกไม้อ่ะ มาขอคืนดีแล้วเนี่ยมีของขวัญของฝากมาให้แล้วหกถ้วยอ่ะ ก็ต้องแปลว่ารักเก่า return เอาจริงเนี่ยราชาถ้วยอีกต่างหากเขาจะไปไหนรอดนะคะ อ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมนิ่งแล้วโอ้โหนี่ไง หนึ่งนะคะแปลได้หลายประเด็นก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบมันไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุ หรือเรื่องงานที่มันจะต้องแก้ไขหรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวเขาก็ได้ เขาต้องมีปัญหาแบบหนักอย่างอย่างหนักเลยแหละแล้วก็เหมือนขาดการติดต่อคุณไปหรือไม่อยากให้คุณรับรู้ปัญหา เดี๋ยวคุณก็จะมาทุกข์ มาเศร้ามาเสียใจมาห่วงใยอ่ะเขา เขาไม่ต้องการให้ คุณต้องมาลำบากใจหรือทุกข์ใจไปกับเขาก็ได้นะคะไพ่ขึ้น The World บางท่านก็อาจจะคุยกับชาวต่างชาติอยู่เนาะอาจารย์มองเนาะ ไพ่หกเหรียญน่ะ เห็นไหมคะว่าเขาว่าจะเป็นฝ่ายกลับมา เขาต้องกลับมาขอคืนดีกับคุณ มาง้อคุณ เนี่ย หมายเลขหกปิดหัวปิดท้ายอยู่แบบเนี้ย หกถ้วยหกเหรียญนะ เขาจะให้ความกระจ่าง อธิบายมีเหตุมีผลมีไพ่ตาช่างคือมันมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจอ่ะอาจารย์มองอย่างนั้นเลย เขาไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ เขาน่าจะมีภาพมีข้อความมีอะไรที่จะมาอธิบายให้คุณเข้าใจได้อ่ะ เพราะเขาก็รู้นิสัยคุณน่ะ อืม คุณน่าจะ อืม ก็เหมือนที่อ่านไปอ่ะ อ่า ก็มีง้อจะไปก็ไปอ่ะ เออ ถ้างั้นเรามาดูต่อนะ อะไรจะเกิดขึ้นอีก ในความสัมพันธ์ มาแล้วค่ะ มาพร้อมเงิน อัศวินเหรียญ ความมั่นคง หันหน้ากลับมาแล้ว ม้าก็เดินแบบเนิบนาบ เนิบนาบ แบบใจเย็น เขาก็ใจเย็น อาจารย์ว่าเขาใจเย็นกว่าคุณ เพราะคุณ ดูดิ คุณเป็นไพ่ดาบ ไพ่ดาบ ไพ่ เอ่อ ไม้เท้า แต่เขาเป็นไพ่ถ้วย ไพ่เหรียญ อ่า หรือเขาจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรมั้ย หรือธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ นะคะ เนี่ย สามไม้ แน่นอนค่ะ เขาตั้งใจละ ราชินี โทษทีค่ะ Princess of Wands เจ้าหญิงถือไม้ คุณมีความสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณเขามีความสุข เขามีความรู้สึกว่าเขาสมองปลอดโปร่งก็ได้ โปรเจกต์งานคิดการอะไร คือมันเหมือนมีคุณคอยให้กำลังใจก็ได้นะ เขามีความสุขที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะ เพราะฉะนั้นเขาต้องกลับมาอย่างแน่นอนเนี่ย อืมนะคะ Princess of Pentacles อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ไพ่เด็กขึ้นทั้งสามใบเลย แต่ต่อให้จะอายุห่างกันนะคะ อายุไม่ได้เป็นอุปสรรค เขากับคุณยังไงก็จะกลับมารีเทิร์นกันใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานไพ่บอกว่าเขากับคุณยังมีความเป็นคู่นะ อาจารย์บอกเลยนะ ไม่ได้แปลว่าเลิกหรอกนะคะ ใจเย็นๆได้เลยค่ะ โอเค เรามาดูข้อความนะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่นะ เขาอยากจะบอกว่า เอ่อ เหมือนเขาก็ต้องการเวลาต้องการทบทวน เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับ เขาเรียกว่ามีการตัดสินใจหรือมีการให้รายละเอียดในการ อืม ไม่ มันไม่ได้แปลว่านำเสนอเนาะ มันแปลว่าข้อตกลงนะอาจารย์ว่านะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาอยากได้ ข้อตกลงที่ชัดเจนที่เขาจะให้คำตอบกับคุณได้ น่าจะเป็นในแบบนั้น เขาจึงขอเวลา ทบทวนความสัมพันธ์หน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ย มันอะไรยังไงอะนะคะ I need to uh, reconsider of relationship please give me some time นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก ทบทวนความสัมพันธ์แล้วยังไงอีกนะคะไพ่บอกว่าไง นี่เห็นไหมคะ ทบทวนก็คือทบทวนความคิดความรู้สึกของตัวเองบางคนไม่เข้าใจความคิดตัวเองก็ได้ ไม่เข้าใจเฮ้ยฉันรักเขาจริงเปล่า ฉันรักเขามากพอหรือเปล่า สับสนนะ อาจารย์ว่าบางคนสับสนเขาอาจจะสับสนบางสิ่งบางอย่างอยู่และแต่แล้วในที่สุดไพ่บอกว่า ฉันกำลังจะไปหาคุณนะที่รัก โปรดเชื่อมั่นในตัวฉันนะ I coming for you baby please believe in me นะฮะ โอเค ขอพลังงานใบถัดไปเขาบอกว่ายังไง ฉันจะพยายามที่จะ ฉันเคยพยายามจะตัดใจจากคุณนะ เชื่อป่ะ แต่ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะคุณยังอยู่ในใจฉันน่ะ นี่คือข้อความเขาอยากจะบอกนะฮะ ภาษาอังกฤษ อาจารย์อ่านได้เท่าที่อาจารย์จะอ่านนะคะ ก็อย่าคิดเยอะนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ภาษาประจำเราเนาะ โอเคไพ่บอกว่า I try to move on from you but you are still on my mind อืม เห็นไหมคุณยังอยู่ในใจเขาเลย อืม เข้าไปไหนไม่ได้หรอก อ่ะ โอเค มาต่อด้วย เอ่อไพ่ ซากุระ อ่ะ มาดูไพ่ซากุระ จะแนะนำว่ายังไง หรือจะบอกอะไรซากุระออราโคค่ะ ไพ่ค่อนข้างหนานะ ร้อยใบนะคะ โอเค ขอพลังงานไพ่ซากุระเป็นคำแนะนำสักสามใบนะ ไพ่บอกว่ายังไง เดี๋ยวค่อยอ่านนะ ขอหยิบสามใบก่อน โอเค ใบหนึ่งนะคะ อืม ใบที่หนึ่งไพ่บอกว่าอะไร Angel ค่ะ นางฟ้าเทวดา ใบที่สอง ว้าว always side จริงใจเสมอ อ่ะ ใบที่สาม อืม ไพ่ใบนี้คล้ายๆไพ่แบบ เขาเรียกว่า อืม เหมือนประตูปิดน่ะนะคะ การซ่อนเร้น อืม ไพ่จะแนะนำว่ายังไงนะคะ ถ้าแปลภาพรวมเนี่ย อันเนี้ยมันคือการ ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เขาอยากให้อย่าปิดบังความในใจตัวเอง หรือความปรารถนาของตัวเอง ถ้าไพ่แนะนำอ่ะ เออ นะ ให้ยิ้ม อืม น่ารักมากเลย ให้ยิ้มต้อนรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ให้มีพลังความรู้สึกโพสิทีฟต่อกัน เปิดใจค่ะ ไพ่จะบอกงั้นเลย ถ้าเราอยู่ด้วยกัน คบหากันแล้วมีความสุข นั่นแหละ พลังงานนั้นคือพลังงาน ที่ใช่ อย่าปิดกั้นตัวเอง แค่นั้นเองค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะ โอเค มาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ คนโสด ชาวราศีกัน อาจารย์ขอตัดไพ่ดูก่อนเนาะ มาลุ้นกันค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ The Chariot ค่ะ พลังงานเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชัดเจน อ่า บางท่านน่าจะแปลว่ากำลังมีการมูฟการโยกย้ายในเรื่องของงาน หรือมีเรื่องของการเดินทาง นะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้ ไปทำงานทางไกลได้ ชัยชนะความสำเร็จไปแข่งขันอะไรก็ได้ นะคะ Chariot อืม แข่งขันได้ทุกเรื่อง อ่า การเรียนการกีฬา อ่า แข่งขันในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีการสอบอะไรก็ตามชนะหมดนะคะไพ่แบบนี้ เพราะคุณแน่ใจในตัวคุณอยู่แล้วแหละกำไม้เท้า ชูทะลุก้อนเมฆอ่ะเออมันมันเขาเรียกว่า มั่นใจอยู่แล้วอ่ะเออเราต้องทำได้เราต้องชนะเราไม่เคยยอมแพ้อะไรอยู่แล้ว เออมีพลังของความฮึกเหิม The Chariot เนี่ยสู้ไม่ถอยว่าเป็นนักรบนะคือเทพเอเลส ไปรบชนะกลับมาอืมนั่นแหละตัวท่านแหละต้องชนะ ชนะทุกสิ่งไม่มีใคร เอาชนะคุณได้อ่ะอืมอาจารย์มองพลังงานแบบนี้นะ สำหรับคนโสดมา เรามาดูภาพรวมอีกครั้งนะ ปักนี้ดวงคนโสดค่ะ Queen of Cup ค่ะ แปดเหรียญอุปพลังงานสวยอ่ะ พลังงานแห่งความสุขความสมหวังพลังงานแห่งความขยัน ความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆนะโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ นะคะ ขยันมากเงินได้จากความสามารถจริงๆ The Fool โอ้โหความสุขหลั่นล้าแบบ คือไพ่ The Fool เป็นความสุขที่ ที่ได้ทำตามใจตัวเอง โอ้ เห็นมาไพ่ดีมากเลยอะพลังงานหนึ่งดาบ ชัยชนะ ความเด็ดขาด ความเชื่อมั่น ความมั่นใจ พลังงานของคนโสดมีทั้งในแนวเข้มแข็ง ในในแนวอ่อนโยนก็มี นะคะ หลากหลายอารมณ์ แต่เป็นอารมณ์ที่ มีความสุขสุดๆ อาจารย์บอกเลย มีความสุขสุดๆ เหมือนท่านจะคิดแหละ ถ้าเจอคนดี ไม่ได้ ไม่มีใครที่เป็นสเปค ขออยู่คนเดียวดีกว่ามั้ง ไพ่จะขึ้นแบบนั้นนะ อาจารย์มอง ผมก็อยู่คนเดียวได้ ฉันก็อยู่คนเดียวได้ ไม่เห็นจะแคร์ ขอให้มีเงินมีงาน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เที่ยวลันล้าคนเดียวสบายมาก เนี่ย ไพ่อ่านพลังงานคุณออกมาแบบนี้เลย จริงหรือเปล่า เม้นได้นะคะว่าจริง <laughs> อาจารย์มองแบบนั้นนะ อ่ะ เราก็อ่านตามไพ่เนาะ โอเค และจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้แบบ อืม คุณใจอ่อนนะ เปิดรับ เปิดรับพลังงานความรักบ้างไหมอ่ะ โอ้โห หนึ่งเหรียญ มีคนขอโอกาสแหละแบบนี้นะ อืม แต่คุณก็คิดเยอะอ่ะ คุณก็เหมือนกับมี เขาเรียกว่า safe zone ของตัวเองเนาะ อืม ไม่ได้เปิด ใจกับใครง่ายๆ ไม่ได้นี่แหละ ไม่ได้จะรักใครง่าย คิดแล้วคิดอีก นะคะ เออ มารูปแบบไหน หวังผลประโยชน์หรือเปล่า จริงใจหรือเปล่า คุณไม่ได้รักใครง่าย อาจารย์บอกเลย มีคนเข้ามาค่ะ ปักนี้นะ หนึ่งเหรียญ มีคนใหม่ๆเข้ามา อาจจะเข้ามาสองสามคนก็ได้นะ แต่คุณจะคิดเยอะ คุณจะไม่ได้เปิดใจซะทีเดียว นะคะ จะขอเวลาขอโอกาสนะคะ คือจะวางตัวแบบ อืม สุภาพอะไม่ได้ผลักไสไล่ส่ง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แสดงอาการออกนอกหน้าว่าเราต้องการที่จะมีใครในชีวิตนะ อืม อาจารย์มองพลังงานของท่านดูดูดูแบบ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพได้ แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะรักนะคะ ขอเพิ่มแล้วยังไงต่ออ่ะ หรือเขาจะถอยไปก่อนเนี่ย คนเข้ามาเนี่ยขอต่อนะคะ คนเข้ามาคุยเนี่ย อืม ไม่ถอยนะ สามเหรียญนะอาจารย์บอกเข้ามาสามคนเนี่ย สามเหรียญสามไม้เนี่ย โอ้โห จริงจัง จริงจัง <laughs> สิบ สิบถ้วยขึ้นมา นั่งคุกเข่าเลย เขา อยากที่จะขอความรัก เขาบอกเลยว่าต่อให้คุณจะปฏิเสธ เขาก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ย แขวนตัวเองไว้ตรงเนี้ย รอคำตอบจากคุณ ความพยายามที่จะ ง้างหัวใจคุณให้ได้อะนะ อาจารย์ขอดูหลังไพ่เดียว คุณจะให้โอกาสเขาไหมอ่ะมาลุ้นด้วยกันนะเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้หลังไพ่บอกว่ายังไง โอ้โหอาจารย์ก็ต้องแปลตามหน้าไพ่อ่ะคุณก็ยังไม่ได้ให้โอกาสใครง่ายๆนะคะก็ยังเป็น Tower อยู่ อดีตความหลังน่าจะเจ็บปวดนะดูไปแล้ว คุณก็กลัวประประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็เหมือนที่ไพ่ Action ชิวๆอ่ะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ไม่เห็นจะเดือดร้อนเนี่ยไพ่ก็ขึ้นแบบนี้เลยขอให้มีเงินมีงานทำมีความสุขกับเงินกับงาน เป็น passion ขึ้นมาตั้งแต่ไพ่อ่านเรื่องราวของคุณ แถวแรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดูกันไปก่อนนะคะถึงแม้คุณจะ ปฏิเสธเขาแต่คุณก็ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นการ อ่าเขาเรียกว่าทำลายน้ำใจใครนะคะอาจารย์มองยังมีความเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนอยู่ ก็คุยคุยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเห็น ความดีเขาจริงๆนั่นแหละค่อยเปิดใจนะคะคนเราต้องระมัดระวังไว้เรียนรู้กันนานๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนาะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะใครยังไม่ติดตามขอกำลังใจด้วยนะคะ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ